พ่อ พ่อมา พ่อ พ่อมา ไปมีไปเช็คไหม เข้าแมงไอ้นี่ดีดิดูแมงอะไรชู้มา
มาตราแม่เกิลนะคะหรือแม่เกิล คือคำที่มีวอนะคะเป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าหิว เร็ว หนาว เคี้ยวนะคะเมื่อกี้นักเรียนก็ดูคลิปไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมานะคะเปิดไปหน้า162นะคะ
เปิดแล้วค่ะ
ให้นักเรียนฝึกอ่านคำสะกดคำมาตราแม่เกิลมาตราแม่เกิลคือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ว้าว
วอแหวนนะคะเป็นตัวสะกดนะคะ
เล่นตัวสะกด
นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะในห้องด้วยนะคะ หาว
ห
หอ อาวอหาว
หอ อาวอหาว
เสียงดังฟังชัดนะคะเลี้ยว
เลี้ยว
ลอเอียววอเลี้ยวไม่โทเลี้ยว
รอเอียว
ลอ เอ
เลียวไม่โท เลี้ยว
เหลว
เหลว
หอลอเอวอเหลว
หอ รอเอ
เปรี้ยว ปอรอเอียวอเปรี้ยวไม่โทเปรี้ยว
ครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ ครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
หน้า 162 ค่ะ
รอเอีย วอเปียวไม่โทเปรี้ยว
น้องฝึกอ่านนะคะไปฝึกอ่านเยอะๆเลยนะคะ
นี่
ต่อไป หน้าเดิมนะคะหน้า162ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ สะกดตามคุณครูเลยนะคะกอาวอกาว ในห้องอ่านด้วยนะคะนิ้วชี้ไปด้วยนะคะดอเอียววอเดียว ปอลออีวอปลิว โชกุนไม่ได้ยินเสียงเลยดออาวอดาว
ดอ อาวอดาว
ขออาวอขาวไม่โทข้าว
ขอ อาวอขาหาไม่โท
เดี๋ยวคุณครูจะให้แข่งกันทางบ้านกันในห้องใครเสียงดังกว่ากันนะคะ รออีวอริวไม่โทริว
ริ้วรออีวอ
รออีวอเรียวไม่โท
ริวไม่โทริ้
ริ
วอแอวอแล้วไม่โท
ว
โอ
แล้ว
วอ
กอเอียววอเกียวเกียวกีเกียว
กอ
โอ
อีโอเกียวไม่โทเกียว
เกียวเกียวเกียว
ขอนอเอียววอเหนียว
วอ
หอนอ
นอเอียวอเหนียว
วอเหนียว
มอเอียววอหมีขอมอเอียววอเหมียว
ขอวอยาวเมีย
เหนียว
โอ้
ต่อไปบรรทัดที่3นะคะ มะพร้าว
มะ
มะพร้าว
ไปเที่ยว
ไป
ไปเที่ยว
พี่สาว
พี่สาว
ไฟเขียว
ไฟ
ไปเที่ยว
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไปเที่ยว
ผิวขาว
หิว
ขาว
แวววาว
แวววาว
เกี่ยวข้าว
เกี่ยว
เที่ยว
เกลี้ยวกราว
เกี่ยว
เปรี้ยวปลา
ข่าวคราว
ข้าว
เคียวเกี่ยวข้าว
เคียว
เที่ยวแก้วข้าว
มะนาวเปรี้ยว
มะ
มะนาวเปรี้ยว
มะนาวเปรี้ยว
แววเขี้ยวแห้ว
เที่ยวแม่
แต้วหาวแล้ว
เต้หนาว
สังเกตว่า
โอเคปะนะ
ตัวสะกดแม่
เต้หนาวแล้ว
แดงนะคะมันจะอยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ ต่อไปหน้า163นะคะ163ข้อ2ข้อ2เดี๋ยวจะถามทีละคนนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่มีวอ ตัวสะกด
ไม่เอา ไม่
รู้อ่ะ
มันเดี๋ยวมีวอลเว่นตรงกลางอะไรมันไหม ไม่บอก
การ
มันมีตัววอลงตัวนี้
วออีวอวิว น วัว
เฮ้ย
อืม นับแรงมีกี่ตัว
หนึ่ง
บอนโม
เขาบัวแล้ว
เอาใหม่นะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่มีวอเป็นตัวสะกดหนึ่งคำว่าวิว
วิว
วิวเป็นไหมคะวิว
วิว
นี่
เป็นนะคะใช้ไม้บรรทัดขีดเลยน้องโชกุนทำเลยนะครับ
รีวิวกัน
ไม่ใช่นี่บัวบัววัว
บัวมันไหม
วิว
หัว
คำที่หนึ่งวิว วออีวอวิววอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่เกิล วัน
วันไม่ใช่
วันเป็นไหมคะ
ไม่
ไม่เป็นนะคะวันไม่เป็น ต่อไปนวด
ไม่เป็น
นวดเป็นไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นนะคะนวดอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ต่อไปบัว
มัน
บัวเป็นไหมคะ
ไม่เป็นไม่เป็น
เป็น เอาให้หนูไปยนาตัวอีไป
อยู่ตัวหลังเหมือนกันแต่ใช่หรือเปล่า
เป็นครับ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ ต่อไปขอวออาขวา
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ต่อไปเสี้ยว
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ น้องเริ่มสังเกตเป็นแล้วนะคะ ต่อไปเวียน
ไม่ใช่
เวียนวอเอียนอเวียน
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต่อไปแหวนหอวอแอนอแหวน
ไม่ใช่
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 แว่นหนอนนู่นเป็น
ต่อไปว้าว
ว้าวใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ว้าวใช่ครับ
ใช่
เลย
ต่อไปหวีหอวออีหวี
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ต่อไปแนวนอแอวอแนว
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะดูไหมดีนะ
ใช่ครับ
ใช่ ต่อไปหัว หัว
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ตกลงมีคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดทั้งหมดกี่คำคะ
สี่
สี่คำนะคะสี่คำ ต่อไปหน้า163นะคะ
มาดู
163ข้อที่3ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเขียนเองได้ไหมคะ
ได้ครับ
คำที่หนึ่งมัน
มันแก้ว
มันอะไรคะ
มันแก้ว
มันแก้ว มอะนอมันกอกอแอวอแก้วมันแก้ว เขียนเลยนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัด
ข้าวโพด ขอโทษเลย
ข้าวโพด
ข้อสองอะไรเอ่ย
มีอะไร
น้ำกุ้ง
ข้าวมา
มีขอไข่ด้วย
ก็ค่อย
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดเขียนเลยนะคะข้าวโพด
ใช่ไหม
เอาเครื่องอะไรเช็ดนะ
ข้าวโพดเอามาทำอะไรคะข้าวโพดเคยกินไหมคะ
มันกิน อร่อย อร่อย
ข้าวโพดเอามาต้มก็ได้ต้ม
แล้วโอ้ไม่ลุกแล้วโอ้ก่อนไม่
ไม่เอา
อร่อย
ขออาวอขาวไม่โทข้าวพอโอดอโพดข้าวโพด
นี่ เลย เออนี่ แล้วโอ้ ต่อบ้านต่อเด็ก
ไป เลย
ต่อไปข้อที่สามนะคะ มีลูกผึ้ง
ผิวหนังค่ะ
ผิวหนัง
ผิวหนังเก่งมากค่ะพออีวอผิว หอนออะงอหนังผิวหนัง
อะไร นี่ตัวนี่บอกนี่ตัวได้นี่
เว้น
เออ
ไปสองข้อ เสร็จเหรอคะในห้องเสร็จเหรอน้องเพชรเสร็จเหรอคะ เสร็จเหรอ ต่อไปข้อที่สี่
ลม
ลม
ลมหนาวค่ะ
ลม
ลอโอมอลม หอนออาวหนาวลมหนาว
ลมหนาว
โนโน
ลมหนาว
นี่ นี่นู่
คำว่าลมสระอะไรคะคำว่าลม
นอนู่
สระโอนะคะลอโอมอลม
อะไร ตัวอะไร
หอนออาวหนาวลมหนาว
ข้อต่อไป ข้อต่อไป
ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ
เรื่อง
กลมเกลียว
กลอโอมอกลม กลอเอียวอเกลียวกลมเกลียว
กลมเกลียว
กลมเกลียวก็คือเข้ากันได้เป็นหนึ่งเดียวกันก็เรียกว่ากลมเกลียว
3 2 4กระดาษ เสร็จแล้ว
สวยๆนะคะเขียนสวยๆ
แล้ว
เขียนยาก
เสร็จไหมคะน้องเพชรเสร็จไหมคะ
เสร็จแล้ว
โอเก่งหนูโชกุนนะ เริ่มเก่งแล้วนี่รู้เรื่องนี่ คนที่เสร็จแล้วเปิดไปหน้า164นะคะ
เขาเรียก
164นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราแม่เกิลแม่เกิลคือคำที่มีอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ฉันต่อย วาง
วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะดูภาพแล้วก็ทำเองเลยลองทำเองดูนะคะ
เก้า
เขียนเลย
คำที่หนึ่ง
เลยปั๊บเลยเลยปั๊บเลย
ดาว
ดาวเขียนเองเลย
นะ โดอา
ดออาวอดาว
วออาวอดาว
เขียนเลยนะคะโชกุนเขียนเลย
เขียนอะไรนี่นี่เขียนอะไรเป็นที่อ๋อ
วอ อาวอดาว
เปิดไหม
เขียนอะไรเต็ม เออ
ต่อไป แมว
แมว
แมวมอแอวอแมว
วอแมว
แมวเขียนแมว มีอะไร นี่กว่าเลย
ไปแก้ว
แมว
นี่กันแน่นี่
แก้ว แก้ว
แมว
บางคนเก่งโหนกบางคนเก่งไปเร็ว
แก้ว
โอเอวแมว
หนูไปถึงที่คัดคำแล้วค่ะ
โอเก่งค่ะ
โอ้บ้าชน
ต่อไปภาพที่สาม ภาพที่สามอะไรคะ
แมว
นี่แหละ
แก้ว
แก้ว
เออเขียนหรือแมว
กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว
แก้ว
เขียนไปด้วยนะคะสะกดไปด้วยนะคะจะได้เป็นคนเก่งนะคะ
โอเอวแมว
เอ โอ เอ ว
โด ไม่โดแก้ว
แก้วไม่ถูก
ไม่โดน ไม่ถูก
ต่อไปภาพที่สาม เป็นภาพอะไรเอ่ย
นิ้ว
มือ
นิ้ว
นออี
ภาพอะไรเอ่ย
นิ้ว นิ้ว
นออีนอนิ้ว
นิ้วมือ
อีวอ
นิ้วนออีวอนิวไม้โท นิ้ว
โน อะไร
คำสุดท้าย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ขออาวอขาวไม่โท ข้าวหอนอเอียวอเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกินกับอะไรคะ
ส้มตำ
ส้มตำ ข้าวเหนียวกินกับส้มตำกินกับ
ได้
ไก่ทอด
อะไรเนี่ยลูก
เสร็จไหมคะ
ยังไม่เสร็จ หนูยังไม่เสร็จ
เอาเขียนนะคะ หนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่าดาว คำที่สองแมว คำที่สามแก้ว คำที่สี่ข้าวเหนียว
เสร็จแล้วค่ะ
คำที่ห้านิ้ว
ยังไม่เสร็จ
ไปข้อที่
ใส่
โอ้ยลูกไม่ไปเนี่ยลูก รวยฮะอ่านคนที่เลยลงมา
โออาโวดา
เสร็จแล้ว
วอ
มีใครยังไม่เสร็จบ้างคะ
แล้วค่ะ
แมว
โชกุนเสร็จเหรอคะ
แก้ว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนวดน้องดูในจอเลยดูในจอเลยลอกเลยได้ไหมคะ
นิ้ว
นิ้วอยู่เยอะไม่มีนิ้วมือ
หนูจะเขียนห้า
ขอเนี่ย ขอเนี่ยข้าวเหนียว
เขียน
ดูในจอเลยโชกุน
ห้า
น้องเพชรเสร็จเหรอคะ ดูในจอเลย ดูถึงจอแล้ว ต่อไปข้อที่ห้าให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม นะคะ คำที่หนึ่ง
แก้วแล้ว
คำที่หนึ่ง
แก้วล้าว
แก้วร้าว แก้วร้าวก็คือแก้วที่มีรอยแตก นะคะ ก็เรียกว่าแก้วร้าว เขียนสวยๆนะคะ
โอ้อี เนี่ยด้วยไปตรงแก้ว
คำที่สองหิวข้าว
ข้าว
ขออีวอหิวขออาวอขาวไม่โทข้าว หิวข้าว
สะเอ
หมายโซ่เรื่องที่ในขึ้นข้างบนตัดไปเลย
ต่อไปคำที่สามมอแอวแมวหอเอียม
เฮ้ย เออ
แมว
เออแมว
หอมอเอียวเหมียวแมวเหมียว
แล้ว เสร็จแล้ว
คำที่สี่เขี้ยวยาว
แมวเหมียวเนี่ย
ถ้าเสร็จแล้วค่ะ
ใครเสร็จแล้วรอนะคะบางคนเก่งคัดไปก่อนล่วงหน้าเลย
เสร็จแล้วค่ะ หนูถึงข้อ6แล้ว ข้อ6ก็เสร็จแล้ว ค่ะเหลือเสร็จเหมือนกันเลย
ใครเสร็จก็ไม่คุยนะคะใครเสร็จก็ดูข้อ6พลางๆนะคะ
ข้อ6เสร็จหนูเขียนข้อ6แล้ว ไม่
ต่อไปนะคะอ่านอีกเที่ยวหนึ่งแก้วร้าว
แก้วร้าว
หิวข้าว
หิวค่ะ
แมวเหมียว
แมวเหมียว
เขี้ยวยาว เอาต่อไปไปเป็นข้อที่6นะคะ ให้นักเรียน เขียนสรุปความรู้เรื่องมาตราแม่เกิลนะคะ คำในมาตราแม่เกิลคือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ
วอแหวน
ตัวอะไรคะ
ออกกะวอแหวน
โอเวน
วอเป็นตัวสะกดเติมลงไปเลยนะคะ
แล้วนี้
ให้ยกตัวอย่างมาสองคำ
มา
ที่เรียนมาเมื่อกี้อะไรก็ได้นะคะเขียนมาสองคำ
มันต้องว่า
ลงมือเขียนเลยนะคะ
แมวกับดาว
บนนั้นเราเรียวตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้เลือกมาสองตัวในหน้า164ก็มีเยอะแยะ
หนูเขียนแมว
เอา
เลือกมาได้เลยนะคะ
กินในเม็ดเงื่อนเลย
เกี้ยนเหลือเกี้ยนตรงเอามาเกี้ยนตรงนี้ เหลือมาสองคำเราคำได้มั้ง
โอเคนะคะน่าจะทำได้นะคะเรียนมาแล้วเมื่อกี้ นะคะ คุณครูใส่คำว่าดาวดออาวอดาว
ที่เราคำได้แล้ว
เอาคำ
หนูใส่แมวก่อนด่าง
เอาคำ
ใครจะเอาดาวก็ได้แมวก็ได้อะไรก็ได้เขียนมานะคะสองคำ
หนูเอาดาวกับแมวค่ะ
ได้ค่ะ
หนู
คุณครูบุญชุบเอาคำว่าข้าว
เขียนแมวกับดาว
ขออาวขาวไม่โทข้าว
ดาวแมวแมวดาว
เขียนแมวต้น เราก็เขียนแต่ว่าแมวของเราต้นของครูใหญ่กับมาข้าวแต่เราต้นใหญ่กับมาแมวก็ได้เข้าใจไหม
คำไหนก็ได้นะคะที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดไม่จำเป็นต้องลอกของคุณครูนะคะ
เราของครู
ใครไม่ลอกคุณครูก็แสดงว่า
ครูครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับครูครับเสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วครับ แล้ว
เออเก่ง
โชกุนเก่งและโชกุนนะเก่งกว่าน้องเพชรเลยนะ
ได้
นั่นแหละ ค้างเลย
ก้นเลยแม่ก้น
ไม่นะลูกไม่นะนี่ไม่ของน้ำ
แม่ก้นนะคนกับแม่ก็ได้
เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ในห้องเสร็จแล้วยังคะสามคนเสร็จแล้วยังคะ
ว้าว
ครูบอกว่าแม่บอกว่านายนายอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
แม่บอกว่าอะไรนายนายเดียว
7 นาที
หน้านี้นั่นแม่บอกว่ามานั่นแม่บอกว่ามาหน้านี้หน้านี้
แล้ว
นั่น ตรงนี้ตรงนี้
เอาไม่คุยนะคะไม่คุย
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมา
ปิดไมค์ด้วยนะคะ
แม่บอกว่ามา
ปิดไมค์ด้วยนะคะ เอาต่อเลยนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ
ไปอ่าน
อ่านไทยหน้า162นะคะ
อ่าน
แล้วก็อ่านภาษาพาทีบทที่ 5นะคะเรื่องไปโรงเรียน
พี่ลันก็บอกว่าอ่านไทยอ่าน
นะคะ
อะไรเนี่ย อ่านทบทวนหน้า 162
หน้า 162แล้วก็อ่านภาษาพาทีบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียนนะคะ
อ่านหนึ่งอะไร
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบุญชุบก็ขอจบการเรียนภาษาไทยเรื่องมาตราแม่เกิล
เหลี่ยมเปิดไม่ไว้ยังไหม อะ
เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอบรรทับอไปจากห้องค่ะ
สวัสดีค่ะ